ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลบูแอสตันวิลล่าฟานไดแบนกราเฟนเบิร์ชรอก่อนฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าด้วยสถิติชนะถึง 9 จาก 11 นัดหลังแต่เจอกันหนล่าสุดที่แอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลก่อน จบเสมอ 1-1 ซึ่งมีส่วนทำให้หงส์แดงพลาดตัวแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหาก ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 ลิเวอร์พูลปะทะแอสตันวิลล่าเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 ทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 2 สนามแอนฟิลด์ ความพร้อมขุมกำลังก่อนลงสนามแน่นอนว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะหมดสิทธิ์ใช้บริการกัปตันเฟอร์กิลฟานไดค์ที่ติดโทษแบนจากใบแดงเกมพลิกนรกบุกชนะนิวคาสเซิลเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนอกจากนี้อิบราฮิมาโกนาเต้กับติอาโกอัลคันตารายังไม่ฟิตส่วนไรอันกราเฟนเบิร์กมิดฟิลด์ดัชตัวใหม่แกะกล่องจากบาเยิร์นมิวนิกพร้อมมีส่วนร่วมอีกทีหลังเบรกทีมชาติ แต่ข่าวดีพอมีเหมือนกันเมื่อเคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อหายเจ็บข้อเท้ากลับมาซ้อมแล้วในรายโมซาลาห์พร้อมบูท่ามกลางข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรลีกซาอุ ทางด้านอูไน เอเมรีนายใหญ่วิลล่าเตรียมกลับมาใช้ขุนพลชุดใหญ่หลังปรับทัพเกินครึ่งทีมในเกมเพลย์ออฟยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เมื่อคืนวันพฤหัสบดีอีกทั้งยังได้เอมิโนมาติเนสโกมือหนึ่งดีกรีแชมป์โลกกลับมาซ้อมหลังหายเจ็บน่องมีลุ้นคืนเฝ้าเสา เท่ากับเหลือตัวเจ็บเพียง3รายคืออเล็กซ์โมเรโน แบล็กทองตาโอเล่และเจคอบแรมซี่ในแนวรุกยังคงฝากความหวังกับดูโอสายสปีดอย่างมุซาเดียบี้และเลออนเบลลี่คอยสนับสนุนโอลี่วัตกินส์ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูล 4-3-3 อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติป โจโกเมส แอนดูโรเบร์ตสัน อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ วาตารุ เอนโด โดมินิค โซบอสไล โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ เทรนเนอร์เจอร์เก้น คล็อปป์ แอสตันวิลล่า 4-2-3-1 เอมิเลียโน มาติเนส เดียโก้ คาร์ลอส เอสดี้ คอนซา เปาโตเรส แมตตี้ แคช บูบากากามารา ดักกัส ลุย ลูกาดีน มุสซา เดียบี้ จอห์น แม็กกิน โอลี่ วัตกินส์ เทรนเนอร์อูไน เอเมรี ไรอัน กราเฟนเบิร์กยังไม่พร้อมสำหรับเกมในสุดสัปดาห์นี้ เดวิดลินช์เปิดเผยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะต้องอดทนรอที่จะเห็นฟอร์มการเล่นของไรอัน กราเฟนเบิร์กกองกลางคนใหม่ของพวกเขาไปอีก 2 สัปดาห์จากนี้ เนื่องจากเขาจะยังคงไม่ได้ลงเล่นหรือมีส่วนร่วมในเกมที่หงส์แดงจะพบกับแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์นี้ เมื่อพิจารณาถึงช่วงเวลาที่สโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการประกาศยืนยันในการคว้าตัวกราเฟนเบิร์กมาร่วมทีมแล้วพวกเขาไม่น่าจะมีเวลาในการลงทะเบียนก่อน 12 นาฬิกาของวันศุกร์ตามเวลาสหราชอาณาจักรและนั่นน่าจะทำให้เขายังไม่พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ และแน่นอนว่ากราเฟนเบิร์ชจะพร้อมลงสนามเปิดตัวนัดแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาจะออกไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในวันเสาร์ที่ 16 กันยายน หลังช่วงพักเบรกการแข่งขันสัปดาห์ทีมชาตินั่นเอง ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงทีมลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางทั้งหมดนั้นคือความเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งจากนี้ ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเรากำลังมีความท้าทายครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลง และสร้างสรรค์กองกลางที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่สโมสรนี้เคยมีมาและตอนนี้เราก็ทำมันแล้วและผมชอบมันมากด้วยเมื่อผมมองดูทีมในตอนนี้มันเป็นทีมฟุตบอลที่ดีพูดตามตรงเลยนะนี่คือทีมที่ผมชื่นชอบมากจริงๆผมคิดว่ามันสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูลในตอนนี้นับตั้งแต่เช้าวันเสาร์เป็นต้นไปผู้คนของเราพร้อมด้วยความคาดหวังทั้งหมดที่เกิดขึ้นพวกเขาจะหลงรักทีมทีมนี้อีกครั้งผมคิดว่ามันง่ายมากๆที่จะรักทีมของเราในตอนนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำการยื่นเรื่องไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรว่าเขาต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในทีมลิเวอร์พูลของเขาในซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการแจ้งกลับไปทางคล็อปป์ว่าเป้าหมายที่สำคัญของสโมสรในซัมเมอร์นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง เพราะฉะนั้นการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมในซัมเมอร์นี้ส่วนซัมเมอร์หน้าก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งของทีมในตำแหน่งแนวรับเกือบทั้งหมดเช่นกัน ฤดูกาลที่แล้วค่าเฉลี่ยอายุของแผงกองกลางของทีมลิเวอร์พูลก็คือ 27.3 ส่วนในฤดูกาลนี้ค่าเฉลี่ยอายุของแดนกลางของหงส์แดงคือ 23.6 แต่ถ้าไม่นับเตียโก อาคันตาราที่มีอาการบาดเจ็บแบบออดๆแอดๆค่าเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 22.4 เลยทีเดียว การลดอายุลงของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางถือเป็นสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานคุณภาพของเขามีความตั้งใจที่จะแก้ไขอย่างมากในซัมเมอร์นี้เพื่อที่เขาจะได้มีทีมลิเวอร์พูลที่เป็นคลื่นลูกใหม่ในอนาคตข้างหน้านี้และนับว่านี่น่าจะเป็นแดนกลางโฉมใหม่ที่คล็อปป์เป็นคนเลือกเองทั้งหมดเพราะจากที่ผ่านมาเขาใช้ผู้เล่นที่มีอยู่แล้วบางคนเป็นตัวหลักของทีมแต่ตอนนี้นี่คือแผงกองกลางของเขาทั้งหมดเลยทีเดียว สคอก้ารายงานว่ากองกลางลิเวอร์พูลฟื้นคืนชีพ ย้ายออกฟาบินโญ 40 ล้านปอนด์จอร์แดนเฮนเดอร์สัน 12 ล้านปอนด์อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนหมดสัญญาเจมส์มิลเนอร์หมดสัญญานาบีเกต้าหมดสัญญา ย้ายเข้าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ 35 ล้านปอนด์โดมินิค โซบอสไล 60 ล้านปอนด์วาตารุเอนโด 16.2 ล้านปอนด์ไรอันกราเฟนเบิร์ช 34.2 ล้านปอนด์ ค่าใช้จ่ายสุทธิบวก 93.4 ล้านปอนด์ สคอก้าเจ้าพ่อสถิติเจ้าเดิมนำเอาค่าสถิติความสามารถของ 3 กองกลางใหม่ของหงแดงที่ทำไว้ในฤดูกาลก่อนมาพลอตลงกราฟวงกลม โดมินิค โซบอสไลสีแดง อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์สีฟ้า ไรอัน กราเฟนเบิร์สสีเขียว นี่แอบตกใจเพราะเมื่อนำกราฟทั้ง 3 อันมาทับกัน มันเกือบเต็ม ไทเลอร์ มอร์ตันย้ายไปร่วมทีมเฮาซิตี้แบบยืมตัวสำหรับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาล 2023-2024 พัฒนาการของกองกลางลิเวอร์พูลรายนี้จะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วยอีกหนึ่งช่วงเวลายืมตัวในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ หลังจากเสร็จสิ้นการโยกไปอยู่กับทีมของเลียมโรซีเนียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มอร์ตันเป็นส่วนหนึ่งในระบบของหงแดงมาตั้งแต่อายุ 7 ปี และเขาดำเนินการทำหน้าที่ให้ทีมชุดใหญ่ในทุกรายการมาแล้ว 9 นัด แข่งวัย 20 ปีรายนี้ซึ่งเซ็นสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ลงเล่นให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 46 นัดในฤดูกาล 2022-2023 ระหว่างช่วงเวลาการยืมที่เป็นประโยชน์ เฮาจะอยู่ลงทำการแข่งขันนัดถัดไปในวันเสาร์นี้ เมื่อพวกเขาจะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้จากการเก็บชัยชนะ 2 จาก 4 เกมแรกของพวกเขา ในลีกสำหรับฤดูกาลใหม่ Official คู่หู return ไวนาดุมเซนซบเอติฟาร์ก จีนี่ไวนาดุมจะได้ return มาจับคู่เล่นกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกครั้ง หลังอดีตท่านรองหมายเลข 3 แห่งแอนฟิลด์เซ็นสัญญามาเล่นให้กับเอลติฟาร์กของโค้ชสตีเวนเจอราร์ด สัญญา 3 ปีเอติฟาร์กจ่ายค่าตัวให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปทั้งสิ้น 10 ล้านยูโร ยืนยันตารางแข่งขันรายการยูโรปาลีกของลิเวอร์พูลตารางแข่งขันของลิเวอร์พูลสำหรับรอบแบ่งกลุ่มของรายการยูโรปาลีก 2023-2024 ได้รับการยืนยันแล้ว การแข่งขันของลิเวอร์พูลในกลุ่ม E เริ่มต้นด้วยเกมเยือนลัสในวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน ก่อนที่จะพบกับแซงกิลลัวที่แอนฟิลด์ในเกมที่ 2 จากนั้นพบกับตูลูส2เกมติดเริ่มจากในบ้านและออกไปเยือน ตามด้วยเปิดบ้านเจอลัสและปิดท้ายในวันที่ 14 ธันวาคมด้วยการออกไปเยือนแซงกิลลัว วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนลัสรายการเยือน 17.45 นาฬิกาตามเวลาในประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคมพบแซงกิลัวรายการเหย้า 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมพบตูลูสรายการเหย้า 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายนพบตูลูสรายการเยือน 17 นาฬิกา45 นาทีตามเวลาในประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายนพบลัสรายการเหย้า 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศอังกฤษ วันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมพบแซงกิลัวรายการเยือน 17 นาฬิกา45 นาทีตามเวลาในประเทศอังกฤษ นับว่าเป็นเกมที่ 3 แล้วที่โรเมโอลาเวียไม่มีชื่ออยู่ในทีมเชลซีทั้งกับตัวจริงและสำรอง ซึ่งก่อนหน้านี้ซาชาทาโวลิเอรีนักข่าวสายเบลเยียมได้ทำการยืนยันผ่านทางฮอจูว่าแท้จริงแล้วโรเมโอลาเวียนั้นต้องการอยากที่จะย้ายไปที่สโมสรลิเวอร์พูลมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำ ชัดเจนว่าจุดหมายปลายทางส่วนตัวของโรเมโอลาเวียคือสโมสรลิเวอร์พูล มีการเปิดเผยว่าเขาได้บอกเพื่อนสนิททุกคนว่าเขาต้องการย้ายไปยังสโมสรในถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้น แต่เอเย่นส่วนตัวของเขาก็พยายามผลักดันให้เขาย้ายไปที่เชลซีมากกว่า เพราะพวกเขาเสนอเงินมากกว่า และสัญญาระยะยาวมากกว่าด้วย อีวานเฟอร์กูสันเด็กหนุ่มที่กำลังร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ 4 เกม 4 ประตู ตอนนี้มีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์เท่านั้นที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าในฤดูกาลนี้ และเขายังเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่คนอังกฤษคนแรกที่ยิงได้ 10 ประตูในพรีเมียร์ลีกโดยมีอายุ 18 ปีหรือต่ำกว่านั้น ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่า รู้หรือไม่ หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เฟอร์กูสันเคยเดินทางมาทดสอบฝีเท้าที่สโมสรลิเวอร์พูลมาแล้ว แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธเส้นทางในการลงเล่นให้กับทีมชุดเยาวชน และเซ็นสัญญากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในที่สุด ตอนที่ผมย้ายมาไบรตันเป็นทีมที่ผมอยากเข้าร่วมด้วยอย่างแน่นอน พวกเขามักที่จะให้โอกาสกับเด็กดาวรุ่งเสมอ ผมเคยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรบางแห่งกับพ่อ และผมได้มีโอกาสไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรบางแห่งที่ยิ่งใหญ่มาหลายๆที่ แต่ลิเวอร์พูลคือทีมที่ผมชื่นชอบมากที่สุด นอกเหนือจากไบรตัน ผมเคยไปที่ลิเวอร์พูลในการทดสอบฝีเท้า 2-3 ครั้ง มันเป็นสโมสรที่ดี แต่คุณเห็นเด็กๆดาวรุ่งมากมาย ที่ลิเวอร์พูลค่อยๆหายไป และไม่มีโอกาสได้ขึ้นทีมชุดใหญ่ ผมคิดว่าผมอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งไม่นานในสโมสรแห่งนั้นหรือเปล่า อาจมีหลายปีในทีม U18 แล้วก็ขยับไปเล่น U23 และไปจากตรงนั้นไปที่ไหนล่ะ ผมรู้สึกว่าที่ไบรตันเหมาะสมกับผมที่สุดในการเริ่มต้นสำหรับการเล่นฟุตบอลที่สม่ำเสมอของผม มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ